สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมตลกเคราแพะถั่วแระเชิญยิ้มครับ
ครับ ผมวันเนี้ยวันนี้
บอกชื่อเขาไปสิ
วันนี้ผมชื่ออะไร
วันนี้
เอาเอาแค่
เมื่อเช้าลืมตั้งเมื่อเช้าก่อนออกจากบ้านมาลืมตั้งชื่อ
อ่ะ
เพราะ
อ่ะอย่างนี้ฟังนะดูนะว่าเขาเขาเอาเลยเดี๋ยว
เพราะ ตอบที่พี่โย่ง ตอบที่พี่โย่งเดี๋ยวให้พี่ตัวแนะนำแล้วผมแนะนำ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเอามาเอามาโอเคแล้วฟังดูดูดูเขา
แล้วตอบที่พี่โย่งอะแล้วผมชื่ออะไรนะอ่าอ่าอ่า
ดูเขา
อ่า
เอาหนึ่งสองสาม
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
สวัสดีครับ ผมตลกเคราแพะถั่วแระเชิญยิ้มครับ
ผมตลกมีเกียรติเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ครับ
ผมสรพงษ์ชาตรีมันยังหาอยู่ไหม
เขาตายไปแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยนะผมสรพงษ์ชาตรีหา
อ่ะไม่ใช่ใช่สมัยก่อน
พี่โยงพี่โยงคิดได้ยังไงอ่ะเนี่ยเขาก็มีคนละสโลแกนอ่ะโยง
สโลแกน
อะไรยังไง
อะไร
อ้าว
จะใช้อะไร
อ่าผมครับตลกอีมงเคงมงย่งเชิญยิ้มครับ
อ่ะ ตลกดนตรีไทยไงทงมงทิ้งมงไง
เอาตั้งตรงเนี้ยเอา
อ่ะเอาไงอย่าเถียงกันตรงนี้
ให้มันคล้องจองไว้ไงภาษาไทย
ของจองของจอง
ครับผม
เออ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะไรของพื้นที่นี้
อ่ะ
ครับผมผมอยู่ตรงนี้ พี่ถั่วแระอยู่ตรงนี้พี่คุณเชษฐ์อยู่ตรงนั้น
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เราไปไหนเล่า
โอ้ยนี่เขาเรียกว่าถิ่นของบ้านแพ้ว
อ๋อ
บ้านแพ้ว
สมุทรสงคราม
ถนนเส้นนี้ถนนบ้านแพ้วถ้าตรงไปโน่นนะ
สมุทรสงครามหรือสาคร
สมุทรครามคราม สมุทรอะไร
สาครสาคร
สาครผมพูดอีกแล้ว
มันมันลอยต่อนะ
ครับ
เออเลอเออเลอ
ครับ
เออ
สมุทรสาครนี่คือมหาชัยสมุทรสงครามแม่กลอง
ครับ
ใช่ใช่มหาชัยนี่เขายังไม่สึกใช่ไหม
แต่ถนนเส้นนี้ มันไม่ใช่พระ คือเขาเรียกมหาชัยเมืองมหาชัย
อ๋อ
อ่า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 
ครับ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนบ้านแพ้ว
ครับ
ไป
ไปซ้ายบ้านแพ้วไปนู่นนครปฐม
นครอ๋อที่ออกไปนี่ไปไปนครปฐม
อ๋อ
ครับ ถ้าออกไปทางโน้นก็สมุทรสาครเลย
แต่ถ้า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 จะไปนครปฐมเนี่ย
ครับ
เราเราวิ่งไปทางนี้ไม่ได้นะ
ต้องวิ่งไปทางไหน
วิ่งฝั่งโน้น เพราะว่าทางนี้มันมันย้อนสอน
มันย้อนสอนมันย้อนสอน
ใช่ใช่
มันย้อนสอน แล้วตรงนี้
เขาอธิบายหลักการให้มันเข้าใจ ไม่ใช่บอยไปบอกว่าให้เขาวิ่งไปถนนถนนนี้มันจะถ้าไปถนนนี้มันก็ย้อนสอนต้องไปฝั่งนู้น
แล้วมันจะ
อ่า
เออ ก็ใช่ไง
ก็ไปนครปฐมต้องไปฝั่งนู้น
เออแล้วแล้วผมถ้าผมไม่พูดอย่างนี้แล้วผมจะได้พูดไหม
เออ ก็ถูกแล้ว
ผมจะเอาอะไรพูด
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเย็น
อ่า
สิ่งที่จะให้พูดเนี่ยยังมีอีกเยอะนะโยม
มันมันมันมีอะไรอีกอะมีอะไรอีกอะ
เรื่องราวของไม่ลองไม่รู้ไง
ไม่
กันนี่ไง
ดินเนี่ยดิน
ลองไม่รู้ก็นี่ไง
อันนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยไม่ลองไม่รู้เนี่ยดินเกษตร
ไม่
ป้ายเนี่ย
และปุ๋ยคอกเนี่ย
ทำไม่เป็น
อ่า
เออเนี่ย
ลองทำดูได้
อะเขายังอยู่อะ
ความเป็นมาเป็นยังไง
เขายังอยู่
เอาพูดไปสิ
ยังอยู่
อะปุ๋ยเนี่ยพี่สุแล้วพูดเมื่อกี้ถูกต้อง
งานไอ้เช่กูพึ่งดีกว่าเอาไป
เอาอย่างงี้นี่
ทำไม ทำไม
นี่
ให้ข้อมูลใครไม่ไม่มีใครอยากรับเลยวันนี้ไม่รู้เป็นไง
ไม่มีใครเข้าใจอะ
เออ
เดี๋ยวผมอธิบายให้พี่โยก
เออ
คือตรงเนี้ยเป็นโรงงานดินเกษตรไม่ลองมารู้ของป๋าเด่นดอกประดู
เออ
สามสิบกว่าปีแล้วที่ก่อตั้งตรงเนี้ยบางคนสงสัยว่าเอ๊ะป๋าเด่นไม่อยู่เนี่ย โรงงานยังอยู่ไหมยังอยู่เหมือนเดิม Okay.
ยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมครับปุ๋ยก็ยัง
อ่า
แล้วดิน ดินไม่
ดิน
ดินไม่ลองไม่รู้
ก็ดีเหมือนเดิมขายดี
คือว่าปลูกอะไรก็งามเนี่ยนะ
งามเหมือนเดิม
เออ
แล้วก็มีปุ๋ย
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก
มีปุ๋ยคอกด้วย
ตอนเนี้ย เรายืนอยู่ข้างหน้าป้าย
อยู่ข้างนอก
เออ อยู่ข้างนอกเลยแต่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างใน
เราอยาก เข้าได้นะ
เข้าได้ดิ
ไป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 ดูข้างในครับ
อะไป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 
ไปดูข้างในเมื่อกี้ข้างนอก
มาดูมาดูมาดู
ดูข้างใน
ดูข้างในเป็นยังไงยังไง
ไหน
เนี่ยข้างใน
พามาดูอะไร
ข้างในไงข้างในป้ายอะ
ข้างในป้าย
เนี่ย
เออ
ไม่มีอะไร
หมายถึงว่าเมื่อกี้เรายืนอยู่ข้างนอก
ครับ
เห็นป้าย
เออ
เห็นป้ายไหม
อยากดูข้างใน
อยากรู้ข้างในนี่
เออ
ก็ให้เข้ามาข้างในแล้วดูหลังหลัง
ก็พาพามาดีไง
หลังป้าย
เออ
ครับ ไม่มีอะไร
มามาดูทำไมเนี่ย
ก็นั่นแหละดิ
เอาเมื่อกี้บอกอยากดูข้างใน
ก็เห็นข้างนอกเขียนไว้ไม่ลองไม่รู้
อ่า
ใช่แล้วก็บอกว่าอยากดูข้างใน ผมบอกเดี๋ยวพาไป
อ่า
ก็เนี่ยหลังหลังข้างหลังหลังป้าย
อ๋อข้างในเขาไม่ได้เขียนอะไรไว้
ครับผม
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อนี่ในของพี่เลยใช่ไหม
ไม่พี่
ครับผม
อื
เออเออ
ม
กัดฟันทำไมทำไมจะกินเลือดกินเนื้ออะไรกันเหรอ ผมพูดอะไรผิดตรงไหนวะเนี่ย
ครับ เฮ้ยเนี่ย
เออ
ผมเป็นผู้ใหญ่นะ
เออ
เออใครๆก็รักเคารพผมนะ
เออ เออเออเออ
เออ
มันรักได้มันก็เลิกได้คนเราอะ
นะ
เนี่ย
อ่า
อค
เป็นเรื่องเคารพกันตอนนี้
ไม่ไม่ผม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 พูดถึงคนอื่นไงจิตใจคนอื่นไง
ออคติ เออ
เออ มันรักได้มันก็เลิกได้นะพี่
วันเนี้ยเข้าไปไม่ได้หรอกข้างในอะบริษัทเขาอะ
จะ
ในโรงงาน
โรงงานเขาเนี่ยเข้าไม่ได้
เอาทำไมอะ
ปิด
เอาปิดแล้วพามาทำไมเนี่ย
เออ
เอา
แล้วพาผมไว้เช่นมาทำไม
เออ
ก็มาดูป้ายอะ
อ้าว
มาดูว่าถนนนี้ไปไหนมาไหนอ่ะความจริงถนนมันไม่ได้ไปไหนเลยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่พวกมึงอะจะไปไหนกัน
นี่
ไปไหนไปมุกไหนเนี่ย
ไปไหนแกลื่นไหลตลอด แล้วก็ไม่โทรมาเคลียร์กันโรงงานว่าปิดหรือไม่ปิดแล้วก็มาวันนี้แล้วจะได้ดูอะไรเนี่ย
เออ
ดินไม่ลองไม่รู้ก็ยังไม่เห็นสักถุงเลยเนี่ย
เออ
อ้าว ก็เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยววันหลังจะพาเขาไป
ข้างในเขา เขาอยู่อยู่ใน เขาอยู่ในโกดังไง
อยู่ไหนก็ได้แต่มันเปิดไม่ได้ไง
ทำไมโกดังมันเงียบจัง
เอ้า
ไหนบอกโกดัง
แหมมึงอย่า
เลยโกดังมันต้องมีเสียงโกดังเออเออเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
โกหกไม่ใช่โกดังแล้ว อันนี้โกเงียบ
เออถ้าโกดังต้องมีเสียง
โกงเงียบอะเขาไม่ได้มา เขาอยู่หาดใหญ่
อ๋อ จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาล่ะ ถ้าใครอยากจะลองเรื่องราวของดินไม่ลองไม่รู้
ครับ
ติดตามติดตาม
ติดตามได้เลยนะครับนี่เพจนี่อยู่นี่ปุ๊บนะ
เพจเพจ
อ่ามีเบอร์
ครับ เบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ขายหรือว่าท่านที่อยากจะเป็นตัวแทน หรือว่า
ได้นะ ได้ใช่ไหม
ได้ หรือว่าบ้านของท่านปลูกต้นไม้ มีสวนครัวมีสวนครัวรั้วกินได้
เออ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ ไม้รั้วไม้ประดับ
เออ เออเออ
นะครับหรือว่าไม้ยืนต้นถ้าจะลองไม่ลองไม่รู้ดินเกษตร ชาวสวนชาวไร่ชาวนาเนี่ย
เอาไปปลูก
เอาไปปลูกเนี่ยตามเบอร์โทรศัพท์นี่เลย
จะงอก งอกงามงอกงามเอ็แล้วหลวงพ่อที่วัดเขาจะปลูกกุฏิ
ครับผม สร้างกุฏิ
เออจะเขาบอกกุฏิสักสองหลัง
หลวงพ่อที่ไหนพูด เอาดินไปใส่เลย <laughs> เจริญงอกงาม
กุฏิจะงอกงาม
ใช่
จะงอกช่อฟ้าออกมา แล้วก็มีใบละกาออกมาพี่
มีหองหงมีอะไรหมดเลย มีลูกนิมิตด้วย
เออ
เดี๋ยวเราไปเข้างานลูกลูกงานลูกนี้
เรื่องอะไรบาปบาป พี่อะผมผมบาปผมบาปแค่ช่อฟ้านะพี่มีอะไรด้วยลูกนิมิตด้วยเออ
มีลูกนิมิตด้วย มีรถไต่ถังด้วย
Oh my god! ส่วน
หลวงพ่อหลวงพ่อขับมอเตอร์ไซค์
บาปส่วนนั้นพี่เอาไปนะ ผมเอาแค่
บาปไม่มีตัวตนเอ้าแล้วเราเจอกันอ่า
อีพี
MY
อี
อีกที
ไม่เคยจำ
EP หน้า
ไม่เคยปีหน้า
อ่านะ
เพราะแล้วเราก็จะไปเจอก็ใครมั่งอะไรมั่งอะไรติดตาม
ติดตามแล้วกัน เดี๋ยวไปเชิญไปจะไปหาตลกดัง ๆ อีกหลายท่านเนาะ
เออ ใช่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 
โอเคครับโอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ The Four The Four The Five เล่นเล่นได้ตลอด สนุก
เออซื้อไปที่บ้านสักตัวไหม